สวัสดีครับ XMAX 300 ปี 2019 นะครับผม เป็นสีเทามุกทองนะครับ ยางเต็มหน้าหลังครับ ไล่น็อตเหล็กมาทั้งคันแล้วนะครับคันนี้ ชิวหน้าทรงMALOSSIครับ ตุ้มปลายแฮนด์กึ่งนะครับ มีที่ยึดโทรศัพท์ ไมล์ 21,000 ครับ เบาะปาด2ตอนครับ ท่อAkrapovicคอไทเทครับ โชคหลัง OHLINS นะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ขอบคุณครับ